สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับบริษัทการีนาค่ะ ชูความสำเร็จโครงการ Gamer to Coder ปั้นนักเขียนโปรแกรมรุ่นใหม่ พร้อมประกาศผลผู้ชนะ และมอบรางวัลทุนการศึกษากว่า 100,000 บาทค่ะ กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับบริษัทการีนาออนไลน์ประเทศไทยจำกัดดำเนินโครงการ Gamer to Coder ซึ่งเป็นโครงการนำร่องฝึกอบรมพัฒนาเกมเมอร์รุ่นใหม่ค่ะ สู่การเป็นนักเขียนโปรแกรม เพื่อช่วยผลักดันเยาวชนคนรุ่นใหม่ก้าวสู่สังคมดิจิทัลอย่างเป็นระบบ ตลอดจนเตรียมความพร้อมในการประกอบอาชีพในสังคมยุคดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการเขียนโปรแกรม coding ซึ่งมีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและอาชีวศึกษาจากทั่วประเทศเข้าร่วมฝึกอบรมจำนวนกว่า 680 ทีม หรือกว่า 1,500 คนค่ะ โดยหลังจากจบการอบรมแล้วนะคะ มีนักเรียนที่เข้าร่วมการประกวดพัฒนาเว็บไซต์กิจกรรมแบบ interactive จำนวน 160 ทีม และจากการประกวดในครั้งนี้มีทีมที่มีผลงานโดดเด่นจำนวน 10 ทีมค่ะ ที่ได้รับรางวัลและทุนการศึกษามูลค่ากว่า 100,000 บาท โดยมีดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้มอบรางวัล โดยดร.คุณหญิงกัลยาได้กล่าวว่าความร่วมมือกับการีนาในโครงการ Gamer to Coder ในครั้งนี้ค่ะ มีเยาวชนคนรุ่นใหม่เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก และผู้ที่เข้าร่วมนะคะก็ล้วนมีความตั้งใจมุมานะในการศึกษาหาความรู้จากโครงการนี้ จนสามารถสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจค่ะ ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการเชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นการจุดประกายให้กับเยาวชนและประชาชนทุกช่วงวัย เห็นความสำคัญในการเขียน coding และพัฒนาตนเองไปสู่การเป็น coder หรือนักเขียนโค้ดได้ในที่สุด ซึ่งสามารถสร้างความเจริญก้าวหน้าและขับเคลื่อนประเทศไทยในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลต่อไปได้ในอนาคต ทางด้านดร.สรุต วานิชพันธ์ ผู้อำนวยการอาวุโส C ประเทศไทยได้กล่าวว่าโครงการ Gamer to Coder เป็นโครงการนำร่อง ภายใต้แนวคิด Unlock Skill ใหม่ไปไกลทุกเลเวล ได้รับการตอบรับเป็นที่น่าพอใจค่ะ และจากการสำเร็จในโครงการครั้งนี้ทางการีนาและกระทรวงศึกษาธิการ จะมีการวางแผนในการสร้างสรรค์โครงการใหม่ๆร่วมกันอีก เพื่อส่งเสริมต่อยอดโอกาสให้กับเยาวชนและคนรุ่นใหม่ ได้เติบโตไปกับการเขียน coding และสายงานธุรกิจเกมในอนาคต เพราะการีนานะคะมีความมุ่งมั่นในการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาทักษะทางด้านดิจิทัลพื้นฐานที่จำเป็นให้เข้าถึงทุกคนได้อย่างเท่าเทียม โดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะเติบโตขึ้นในสังคมยุคเศรษฐกิจดิจิทัลต่อไป สำหรับทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดในครั้งนี้ก็คือทีมเจ๊พรสั่งลุยค่ะจากโรงเรียนอำมาตย์พาณิชย์นุกูลจังหวัดกระบี่โดยได้รับโล่รางวัลและทุนการศึกษาจำนวน 40,000 บาท สำหรับทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ได้รับโล่รางวัลและทุนการศึกษาจำนวน 20,000 บาท รางวัลชนะเลิศอันดับ2ค่ะได้รับโล่รางวัลและทุนการศึกษาจำนวน 10,000 บาท ทั้งนี้ยังมีรางวัลชมเชยอีก 7 รางวัลโดยได้รับทุนการศึกษารวมมูลค่า 28,000 บาทค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ต้องบอกว่าเราดีใจมากๆเลยนะครับที่ปิดจบโครงการ Gamer to Coder ซึ่งเป็นโครงการนำร่องที่ทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับกับ Garena ร่วมกันนะครับช่วยพัฒนาน้องๆ ในแง่ของทักษะทางด้านดิจิทัลอย่างเรื่องของ coding นะครับก็ต้องบอกว่าโครงการนี้ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามมากเลย หลังจากที่เราประกาศตัวไปเมื่อเดือนกันยายนเนี่ยก็มีน้องๆเนี่ยมาสมัครเข้าร่วมกว่า 680 ทีม หรือประมาณ 1,500 คนนะครับแล้วก็น้องๆเนี่ยต้องบอกว่าให้ความสนใจมากๆนะครับเราเรียนกัน 3 อาทิตย์เนี่ยน้องๆมาเข้าเรียนกันกว่า 75%นะครับซึ่งบอกว่าถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับที่ตั้งใจมาเรียนกัน แล้วก็ตอนที่เราจบโครงการเนี่ยมีน้องๆเนี่ยร่วมกันนะครับส่งผลงานเข้ามาประกวดเนี่ยถึง 160 ทีม แล้ววันนี้เองนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยดีมากๆทุกทีมนะครับแล้วก็เราใช้เวลาเลือกสรรมากๆเลยที่กว่าจะคัดเลือกผลงาน top 10 นะครับมาเป็นที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับน้องๆทุกๆคนเลยที่เข้ามาร่วมโครงการเพราะว่าน้องๆได้แสดงให้เห็นแล้วว่าน้องๆเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็อยากที่จะพัฒนาตนเองในด้านของ coding นะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆ top 10 นะครับซึ่งต้องบอกว่ายากมากๆเลยที่ได้รางวัลตรงนี้นะครับน้องๆเก่งมากๆทุกคนครับก็เป็นโครงการที่ต้องบอกว่าเราประทับใจมากๆนะครับแล้วก็ยินดีมากๆเลยที่ได้มีโอกาสร่วมมือกับทางกระทรวงศึกษาธิการในครั้งนี้ครับ